ทุกเช้าครับขาดไม่ได้ Boom Coffee Boom โกโก้พาสซองจะเป็นอย่างนี้ นี่กาแฟ Room Coffee Boom โกโก้ สองอย่างนี้จะชงพร้อมกันเราจะได้มอคค่าดีๆหนึ่งแก้ว เดี๋ยวลองดูครับ ตัดซองกาแฟ และก็บูมโกโก้ เททั้งคู่ลงแก้ว กด มอคค่าร้อนๆ อร่อย ที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีไขมันทรานส์การควบคุมน้ำหนัก รักษาทรวดทรง ด้วยสารสกัดที่มากถึง สามสิบหก ชนิด สามสิบหก in หนึ่ง คุณสมบัติหลัก Detox Block Burn Build แล้วก็ Boost อุดมด้วยสารสกัดพรีเมียม และวิตามินรวมช่วยควบคุมน้ำหนัก รักษาทรวดทรง อิ่มท้อง เป็นอาหารว่างได้เป็นอย่างดี ดื่มได้ทุกวันวันละ สองถึงสาม ซองได้เลยครับ เพราะไม่มีน้ำตาล แถมยังลดหุ่นนะครับ ลดพุงได้เป็นอย่างดี ลองครับ ดีครับ กิจวัตรที่ซินแบดขาดไม่ได้ นี่